เรื่องของคนธรรมดาทำไม่ได้
เรื่องของคนธรรมดาทำไม่ได้
<laughs> คนธรรมดาทำไม่ได้แล้วใครถึงทำได้เนี่ย
เรื่องดังต่อไปนี้ต้องให้เครดิต 1. วีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
ค่ะ
2. ต้องให้เครดิตสำนักข่าวอิสรา
ขุดคุยติดตามเกาะติด
ต้องให้เครดิต ทั้งวีระสมความคิดและอิสราให้เครดิต
ค่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือคุณวีระสมความคิดออกมาเปิดประเด็น คนที่ชื่อว่าพิกิตศรีชนะ
พิกิฏ ศรีชนะคุ้นกันไหมคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ
ไม่คุ้นครับ พิกิต ศรีชนะเป็น เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ชุดปัจจุบัน
พิกิต ศรีชนะเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐผมไม่แน่ใจคลับคล้ายคลับคลาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายของพ่อมดดำหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
ค่ะ
อยู่ในสายของพ่อมดดำหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในพลังประชารัฐนั่นแหละ
แต่ก็ไปเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาของพ่อมดดำนะรองประธานสภาด้วย
อยู่ในพลังประชารัฐนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันในทางการเมืองเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม
แต่ปีกไหน ค่ะ
นะครับเอาละครับคุณวีระสมความคิดออกมาเปิดโปงว่า พิกิตเนี่ย ถูกปปช.ชี้มูลความผิด เมื่อครั้งยังเป็นรองนายกอบจ.
อบจ.
ยโสธรได้กระทำทุจริตอะไรบางประการ
ยโสธร ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ ประเด็นที่ปปช.ชี้มูลความผิดไปไม่ระคายผิว พิกิตเลย
ไม่ส่งผล
วีระใช้คำว่าคนธรรมดาทำไม่ได้เอ๊ะอะไรอย่างไร ไล่เรียงเรื่องกันสักนิดสิครับ
ไปดูเรื่องราวต่อจิ๊กซอว์กันสักนิดหนึ่งว่าอะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะมาที่คำอธิบายทำไมคนธรรมดาทำไม่ได้ที่คุณวีระบอก
เริ่มปักธงกันที่วันที่ 13 พฤษภาคม 2564
จุดเริ่มต้นวันนั้นก็คือปปช.มีการชี้มูลความผิดนะคะคุณพิกิฏ ศรีชนะในฐานะที่เป็นเลขานุการนะคะรัฐมนตรี
ไม่ใช่
เลขา
คืออย่างนี้ครับชี้มูลความผิดพิกิต ศรีชนะเลขานุการว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อครั้งเป็นรองนายกอบจ.ยโสธร
ว่าการกระทรวง เมื่อครั้งใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ได้กระทำความผิดนะคะเกี่ยวกับการทุจริตนำกล้ายางในโครงการส่งเสริมการปลูกยางปี 2549 50 แล้วก็ 51 ไปแจกหัวคะแนนซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 มาตรา 151 มาตรา 152 มาตรา 157 และรวมถึงพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญานะคะ 2502 มาตรา 7/8 มาตรา 7 มาตรา 8 และมาตรา 13 ด้วยค่ะ
โอเคสรุปนะครับ 13 พฤษภา วิบากกรรมเมื่อครั้งเป็นรองนายกอบจ.ยโสธร มันตามมาหลอกหลอนปปช.ชี้มูลว่าสมัยที่คุณเป็นรองนายกอบจ.ยโสคุณ ทุจริตนะคุณเอากล้ายางของรัฐเนี่ยไปแจกหัวคะแนนนะ
มีความผิด
คุณผิดนะหลายมาตราเหลือเกินหลายมาตราเหลือเกิน
ค่ะ
ทีนี้
จากนั้น
เมื่อชี้มูลความผิด
ขั้นตอนต่อไป
จากพฤษภาขยับไปเดือนกรกฎาคม6 กรกฎาคม 64
ทางปปช.ก็มีการทำหนังสืออัยการสูงสุดนะคะขอให้ดำเนินคดีกับคุณพิกิตค่ะคนนี้แหละ
อัยการสูงสุดก็มอบให้อัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามทุจริต1ภาค 3เป็นผู้ดำเนินคดี
และทางอัยการพิเศษก็ขอให้สำนักงานปปช.ยโสธรแจ้งคุณพิกิตนี่แหละให้มารายงานตัวต่ออัยการพิเศษเพื่อนำตัวฟ้องคดีในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ค่ะ
เมื่อถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 พิกิตไม่มารายงานตัวต่ออัยการพิเศษขอเลื่อนเป็น
วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 แทนขอเลื่อนเองนะ
ต่อไปนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะ ต่อไปนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะครับ ต่อไปนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ค่ะ
ว่า วันที่ 23 ตามนัดหมายพิกิตเขาไม่ไปรายงานตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 23 กรกฎาคม 64 นะคะ
ขอเพจที่3นะฮะขอเพจที่3ด้วยนะครับ ขอเพจที่3ด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะ
23 กรกฎาคมพิกิตไม่มารายงานตัวต่ออัยการพิเศษขอเลื่อนเป็น 27 กรกฎาคม ตั้งข้อสังเกตนะ ขอเลื่อนเป็น 27 กรกฎาคมนะ
ค่ะขอเลื่อนแล้วค่ะ
ปรากฏว่า 25 กรกฎาค
64
ม 2564 ปปช.
ปปช.ขออนุมัติศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะภาค 3 ออกหมายจับคุณพิกิตค่ะ
ศาลอนุมัติออกหมายจับเลขที่ร15/2564
25
นั่นก็คือวันที่
ใช่
25 ทวนอีกครั้งช้าๆ ตรงนี้คือไฮไลท์ 23 กรกฎาคมพิกิตไม่ไปรายงานตัวต่ออัยการขอเลื่อนเป็น 27 กรกฎาคม ปรากฏว่าก่อนถึง 27 กรกฎาคมเกิดอะไรขึ้น
ปปช.
25 กรกฎาคมปปช.ไปขออนุมัติศาลอาญาคดีทุจริตออกหมายจับพิกิตเลย
ศาลก็ออกด้วย
ศาลก็อนุมัติออกหมายจับคำถามก็คือทำไมไม่รอ 27 ทำไม 25 ตัดตอนรวบรัดไปขอออกหมายจับมันมีนัยยะ
ค่ะ
ค้างไว้เป็นประเด็นนะ พอถึงวันที่ 27 กรกฎาคมปรากฏว่า
คุณพิกิตก็ยังไม่มารายงานตัวต่ออัยการพิเศษแต่มีการทำหนังสือขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุดไปค่ะ
แปลกนะ นัดไม่ไปขอเลื่อน เขาก็เลื่อนให้ ปรากฏว่าไม่ไปอีก
ถึงวันนัดที่เลื่อนก็ไม่ไป
มีลูกเล่นทำสื่อขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสูงสุด
ค่ะ
มันเป็นแทคติกในการประวิงอะไรบางประการนะครับ อยากให้บันทึกไว้นะ 25 กรกฎาคม 27 กรกฎาคมเป็น 2 วันที่มีนัยยะในทางคดีนะ
ค่ะ
ขยับไปอีกทีวันที่ 17 กันยายน 2564 ทิ้งช่วงจากกรกฎาลากไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยา
ค่ะ
พิกิตทำหนังสือ
พิกิตได้ทำหนังสือถึงอัยการพิเศษนะคะขอมอบตัวและขอความเป็นธรรมโดยอ้างว่าไม่มีเจตนาหลบหนีแต่ติดราชการในตำแหน่งเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิดรุนแรงที่ห้ามออกจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
โอเค ในหนังสือฉบับดังกล่าวยัง
ขอให้ทางอัยการพิเศษแจ้งปปช.ว่ามอบตัวแล้วเพื่อให้ปปช.ยื่นคำร้องเพิกถอนหมายจับ
จาก 17 กันยา ติดชิ่งกันต่อไป
เดินทางมาถึงพฤศจิกา
9 พฤศจิกายน 2564 ศาล
ศาลได้นัดปปช.และคุณพิกิตไต่สวนคำร้องในการเพิกถอนหมายจับและศาลอนุมัติเพิกถอนหมายจับด้วย
พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะไปกันที่คุณวีระสมความคิด คุณวีระสมความคิดจะชี้ประเด็นที่เป็น keyword ที่เป็นจุดเปลี่ยนของคดี
ค่ะ
คุณวีระจะมาอธิบายว่าวันที่ 25 ทำไมปปช.ตัดตอนรวบรัดไปขอออกหมายจับ ทำไมวันที่ 27 กรกฎาคมพิกิตเด้งเชือกอีกรอบหนึ่งแถมทำหนังสือขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสูงสุดมันมีนัยยะในทางคดีอย่างไรข้อหาไหนหมดอายุความนั่นแน่
คุณพิกิตไม่มา ต้องฟังกันนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดจริงๆนะคะจะได้ต่อจิ๊กซอว์เรื่องนี้ได้ชัดเจนค่ะพักสักครู่ค่ะ